งั้นเพื่อรักษาหลักการ แห่งพรรคพลังประชารัฐ ในเรื่องความเป็นทั้งเรื่องเอกภาพ ทั้งเรื่อง ความมีเสถียรภาพหรือหลักการอุดมการณ์ของพรรค หลายอย่างนะฮะ คณะกรรมการบริหารพรรคก็เห็นว่า รับไม่ได้ กับดังกล่าว ซึ่ง ร้อยเอกธรรมนัสก็ยังยืนยันอยู่แล้วนะตั้งแต่กับท่านหัวหน้า ว่าถ้า ไม่รับข้อเสนอ ก็จะมีปัญหาแน่นะฮะ ในการบริหารงานของพรรคต่อไป ดังนั้นสิ่งนี้จึงทำให้พรรคเห็นว่า เป็นเหตุ ที่ร้ายแรงแล้วนะฮะ เป็นเหตุร้ายแรงที่กระทบกับ เสถียรภาพและความเป็นเอกภาพของพรรคพลังประชารัฐ เมื่อคืนนี้นะฮะ มีการประชุมร่วม ของคณะกรรมการบริหารพรรค และสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรของพรรคพลังประชารัฐ การประชุม เราเกิดขึ้นเนื่องจาก ก็มี ท่านสมาชิกนะฮะ สภาผู้แทนราษฎรที่เป็นสมาชิกพรรคเนี่ยนะฮะ ก็นำโดย ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะ ได้มีการไป เสนอ ท่านหัวหน้านะฮะ โดยในกลุ่มของท่านธรรมนัสเนี่ย ก็ไปเรียกร้องให้ ท่านหัวหน้าต้อง ปรับโครงสร้าง พรรคอย่าง ขนาดใหญ่นะฮะ ซึ่ง ท่านหัวหน้าเห็นว่าประเด็นที่ข้อเรียกร้องดังกล่าวนั้น จะสร้างความ ปัญหามากนะฮะ แล้วก็ เกรงจะเกิดความขัดแย้งกันครั้งใหญ่ในพรรค ซึ่งท่านหัวหน้าก็เลย นัดประชุม คณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรค ทีนี้การประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค ก็ได้พิจารณาถึง เรื่องที่ ร้อยเอกธรรมนัส และคณะนะฮะ เรียกร้องมานั้น ก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ พรรคไม่สามารถดำเนินการได้ อย่างที่คณะต้องการ เพราะถ้าดำเนินการไปนั้น จะเป็นความเสียหายนะ ของพรรค ทั้งระบบนะฮะ งั้นเพื่อรักษาหลักการ แห่งพรรคพลังประชารัฐ ในเรื่องความเป็นทั้งเรื่องเอกภาพ ทั้งเรื่อง ความมีเสถียรภาพหรือหลักการอุดมการณ์ของพรรค หลายอย่างนะฮะ คณะกรรมการบริหารพรรคก็เห็นว่า รับไม่ได้ กับดังกล่าว ซึ่ง ร้อยเอกธรรมนัสก็ยังยืนยันอยู่แล้วนะตั้งแต่กับท่านหัวหน้า ว่าถ้า ไม่รับข้อเสนอ ก็จะมีปัญหาแน่นะฮะ ในการบริหารงานของพรรคต่อไป ดังนั้น สิ่งนี้จึงทำให้พรรคเห็นว่า เป็นเหตุ ที่ร้ายแรงแล้วนะฮะ เป็นเหตุร้ายแรงที่กระทบกับ เสถียรภาพและความเป็นเอกภาพของพรรคพลังประชารัฐ ซึ่ง พรรคก็เลย คณะกรรมการบริหารพรรคก็เลยเห็นว่า เข้ากับ ข้อบังคับข้อที่54วงเล็บ5นะฮะ ก็คือมีเหตุร้ายแรงอื่นเกิดขึ้นนะฮะ พรรคก็อาจจะจำเป็นที่จะต้อง มีมตินะฮะ ให้ กลุ่มผู้เรียกร้องนะฮะก็คือ นำโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยนะฮะและคณะ รวมแล้วก็21ท่านเนี่ยนะฮะ ก็ น่าจะต้อง พ้นจากพรรค เพื่อที่จะให้รักษาส่วนใหญ่นะฮะก็คืออีกประมาณ100ท่านเนี่ยนะฮะ ให้ ขับเคลื่อนไปตามอุดมการณ์ของพรรค ที่เป็นหลักนะฮะ เมื่อคณะกรรมการบริหารพรรคมีความเห็นอย่างนั้นก็มีการประชุมอยู่17ท่านนะฮะคณะกรรมการบริหารพรรค ก็จึงเข้าร่วมประชุมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการประชุมร่วม นะฮะ ระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรค และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งก็ ประมาณเมื่อคืนนี้นะฮะ ก็มี สมาชิก มีคณะกรรมการบริหารพรรค17ท่านอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะฮะ แล้วก็ มี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ไม่ใช่กรรมการบริหารพรรคนะฮะ ร่วมประชุมอีก61ท่าน รวมทั้งสิ้น ก็คือมีผู้เข้าร่วมประชุม78ท่าน ประเด็นดังกล่าว ในที่ประชุม ท่านหัวหน้าก็ เปิดประชุมแล้วก็ผมก็ได้แถลง ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็ปัญหานั้นเป็นปัญหาที่เป็นเหตุร้ายแรงนะฮะ ที่ ขอให้ที่ประชุมมีมติ ตามข้อบังคับข้อที่54วงเล็บ5ประกอบด้วย วรรคท้ายนะฮะ ซึ่ง 54 ก็คือสมาชิกภาพของ สมาชิกภาพของสมาชิกพรรคสิ้นสุดลงเมื่อวงเล็บ 5 พรรคการเมืองมีมติให้ออก นะฮะ มี 2-3 กรณีนะฮะแต่กรณีนี้ก็คือกรณีที่มีเหตุร้ายแรงอื่น นะฮะ ก็คือเป็นเรื่องของ ความมั่นคง ความเป็นเอกภาพเสถียรภาพของพรรคนะฮะที่เราต้องรักษาไว้ ดังนั้นในวรรคท้ายบอกว่าการสิ้นสุดลงสมาชิกภาพตามวรรคหนึ่งวงเล็บ 5 นั้นก็คือประเด็นเมื่อกี้นะฮะมีเหตุร้ายแรงอื่นนั้น หากสมาชิกผู้นั้นดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มติของพรรคการเมืองต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า3 ใน 4 ของที่ประชุมร่วม ของคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่สังกัดพรรคการเมืองนั้น ที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าที่ประชุมร่วม มีกรรมการบริหารพรรคมา 17 ท่าน มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีก 61 ท่านรวม 78 ท่าน ผมก็ขอให้ที่ประชุมร่วมมีมติ ที่ประชุมร่วม ได้มีมติ เห็นชอบให้ มีมติให้เห็นชอบให้ สมาชิก 21 ท่านนะฮะ21 ท่าน ที่เป็นกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านำโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นะฮะที่มีข้อเสนอที่จะทำให้มีปัญหานั้นนะฮะ ให้พ้นจากการเป็นสมาชิกพรรค โดยได้คะแนนเสียงทั้งสิ้น เห็นด้วยนะฮะ63 เสียง นะฮะ ก็เกิน3 ใน 4 ของผู้เข้าร่วมประชุม เสียง3 ใน 4 ของ 78 ท่านก็คือ 59 คน ดังนั้นถือว่ามติได้รับเสียงจากที่ประชุมร่วมนะฮะ3 ใน 4 ของผู้ร่วมประชุม เมื่อมีมติก็คือให้สมาชิกพรรคจำนวน 21 คน พ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ก็ตามข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐข้อที่ 54 วงเล็บ 5 และวรรคท้าย นี่คือมติที่ประชุมร่วม คณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐที่มีมติไปเมื่อคืนนี้นะฮะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ